ครับ สวัสดีครับ ผมอรุณ วนัสบดีวงศ์ไฮยาชิ จากเพจเพื่อทุกคน วันนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากกลุ่มของสมาคม มงคลธรรมสถานนะฮะแล้วก็กลุ่มของสมาคม แม่ดีเด่นแห่งจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ผมและกับเพื่อนๆร่วมรวมทำกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้วันนี้ได้นำเอาอาหารนะครับข้าวกล่องมาสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ของ โรงพยาบาล คลองหกนี้นะฮะทำไมวันนี้เราถึงได้นำอาหารเหล่านี้มา เพราะเราเล็งเห็นถึงสุขภาพและคุณภาพของแพทย์พยาบาล ประเทศชาตินะฮะหากแพทย์พยาบาลมีสุขภาพแข็งแรง ประชากรของประเทศไทยเราเนี่ยก็มีโอกาสทางรอดได้สูง ตอนนี้เวลานี้ปัญหาของโรคระบาดถ้าแพทย์พยาบาลมีสุขภาพแข็งแรง ประชากรมีทางรอดสูงมาก ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งไหนตำบลไหนในประเทศไทยเรา ท่านสะดวกตรงไหนท่านทำของท่านเลยนะครับ สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ สนับสนุนโรงพยาบาลต่างๆ ให้เขาเหล่านั้นมีกำลังใจแล้วก็มีอาหารที่ดีๆ ให้สุขภาพแข็งแรง วันนี้อาหารเป็นอาหารที่พิเศษครับ พิเศษอย่างไร มันเป็นอาหารที่ประกอบด้วยอาหารมังสวิรัติและอาหารเจ ร่างกายของมนุษย์นั้นน่ะมันต้องการความเป็นด่าง นะครับ ถ้าร่างกายเป็นกรดเนี่ยไวรัสเติบโตได้ง่าย วันนี้ถ้าคุณทานอาหารแล้วก็ปรับสภาพร่างกายให้เลือดของคุณเนี่ยมีค่าความเป็นด่างให้สูง วันนี้เกิดคุณโชคร้ายไปเจอกับไวรัสเข้า ไวรัสก็ไม่สามารถเจริญเติบโตในร่างกายของคุณได้ดี เพราะเลือดของคุณนั้นมีค่าความเป็นด่างสูงกว่าความเป็นกรด อาหารเนื้อสัตว์ บุหรี่เหล้า นะฮะแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆ มันมีค่าความเป็นกรด เมื่อกรดสูงก็จะเป็นสภาวะที่ไวรัสสามารถเจริญเติบโตได้ดีในร่างกายของคุณ พยายามปรับตัวคุณเองนะครับ ถ้ามีค่าของเลือดเป็นด่างให้สูงกว่าค่าของเลือดที่เป็นกรด แล้วทางรอดของคุณ ก็จะสูงขึ้นด้วยครับกิจกรรมวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่มอบกำลังใจแล้วก็ทุนทรัพย์มาให้นำอาหารนี้มาพรุ่งนี้ก็จะแจกจ่ายตามโรงพยาบาลอีก เป็นบุคลากรทางการแพทย์อีกเช่นกัน อย่างไรวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ สมาคมสว่างมงคลธรรมสถานศาลเจ้าแปดเซียนรังสิตแล้วก็กลุ่มสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี และ แฟนเพจของกลุ่มเพื่อทุกคนอรุณ วนัสบดีวงศ์วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ